หนูเหลือบไปเห็นคุณคุณพ่อใช่ไหมคะ คุณคุณหนูลงได้ไหมคะ ขออนุญาตลงหน่อยนะคะ อยากอยากแบบพูดคุยอยากพบปะ เหลือบไปเห็นขออนุญาตนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูใครคะเนี่ย
น้องต้นข้าวครับ
มาดูใครนะ
ต้นข้าว
ต้นข้าวโห น่ารักจังเลย มาดูบ่อยไหมคะ
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรก เป็นยังไงบ้างคะ สนุกมากเลย หนูยังไม่ได้ร้องเพลงเร็วเลย สนุกได้ไงคะเนี่ย เพราะไหมจ๊ะ เพราะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
เขาเป็น เอฟ ซี เขา
เป็น เอฟ ซี
เขาชอบมากค่ะ แล้วก็คือเขาเฝ้ารอมานานแล้ว ให้แม่พามา น้องเขาติดเตียงตั้งแต่กำเนิดเขาคลอดหกเดือน
ที่ที่อายุยี่สิบ
ตอนนี้เขาอายุยี่สิบแล้ว
อ๋อค่ะ
เขาอยากดูมาก
เป็นเป็นคุณพี่
ค่ะเขาเขาอยากดูมากคือแบบเฝ้ารอมากว่าจะต้องมาที่นี่ให้ได้ใช่ค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่เขาเขาดูอยู่ทุกวันเลย แล้วก็เป็น เอฟ ซี กับคณะอะไรนะอันเนี้ย
สอนสุพรรณ
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
น้องบาส
พี่บาสใช่ไหมคะ ขอบพระคุณมากเลย พี่บาสดูหนูแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะทำไมถึงชอบดูต้นข้าว
ร้องเพลงเสียงดีครับเพราะแล้วก็น่ารักครับ
เขิน <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะ พ่อพ่อแม่จ๋า เสียงปรบมือให้พี่บาสหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่บาสนะคะ หนูเป็นกำลังใจให้พี่บาส ขอให้พี่บาสสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขในการฟังเพลงของหนูในทุกๆวันนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ถ่ายได้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะครูนิว ถ่ายรูปกับพี่บาสแป๊บหนึ่งนะคะ ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือให้พี่บาสหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ <coughs> เป็นกำลังใจให้พี่บาสนะคะ หนูดีใจมากนะคะ เวลาที่เห็นมีพี่ๆหรือว่าพ่อแม่แฟนเพลงนะคะ ที่ฟังเพลงของหนูแล้วมีกำลังใจมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน หนูดีใจมากนะคะ หนูเหลือบไปเห็นหนูก็แบบจริงๆเห็นตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าก็ก็คิดอยู่ว่าอยากจะลงไปหามาก อยากไปพูดคุยนะคะว่าทำไมถึงมาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเพลงไหมคะ
แม่ไอ้ที่ว่าเขาเป็นกรรมการวัดลาดบัวหลวงเขาขอเพลงหนาวไหม
พี่จ๋าหนาวไหมเหรอคะ อุ๊ยอายเหรอคะ เพลงอุ๊ยอาย พี่จ๋าหนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว แม่แดงแบบคุมไม่อยู่แล้วนะคะ เริ่มแบบขาเริ่มไปแล้ว มือเริ่มมาแล้ว เขาอยู่ในช่วงเพลงหวานอยู่ โหรีบจริงเลย